นี่คือปราสาทขอมแห่งเมืองลำพูน ร้านอาหารร้านกาแฟสุด unseen ที่เนรมิตสวนไม้ผืนดินส่วนบุคคล ให้กลายเป็นอาณาจักรโบราณ ยุคสมัยใหม่ ที่เต็มไปด้วยสิ่งปลูกสร้างประติมากรรม สถาปัตยกรรมแบบผสมผสาน อย่างเช่น ศิลปะขอม ศิลปะหริภุญชัย และศิลปะล้านนา โดดเด่นไปด้วยลวดลายวิจิตรการตา ราวกับว่ากำลังเดินอยู่ท่ามกลางเมืองโบราณ ที่ยังมีลมหายใจอยู่ ซึ่งแตกต่างจากโบราณสถาน เพราะที่นี่เต็มไปด้วยศิลปะที่สร้างจากหัวใจที่รักและหลงใหลของความเป็นอารยธรรมไทย สวนไม้พ่อเลี้ยงหมื่น อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน สถานที่ท่องเที่ยวสำหรับพักผ่อนหย่อนใจ มีสวนอาหาร แหล่งเรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ ผ่านฝีมือคนไทย ที่งดงามปราณีตละเมียดละไม ไม่แพ้ช่างสมัยยุคโบราณ เสมือนว่าความเป็นขอมยังคงอยู่ในสายเลือดของคนไทยทุกภูมิภาคที่นักวิชาการสายเขมรมิอาจเข้าใจได้